เรื่องหนังเลยครับพี่ถามน้องตอนนี้ไปถึงไหนแล้วครับพี่
ครับผม ก็ใกล้จะปิดกล้องแล้วครับผมถ่ายไปได้เยอะมากแล้วครับ
อ่าฮะ เป็นไงครับ
ก็ตาโหลเลยครับผมถ่ายถ่ายกันถ่ายกันบ่อยครับทุกวันแล้วก็ลากยาวถึงเช้าอะไรอย่างเงี้ยครับ
<laughs> เห็นบอกว่า เห็นบอกว่าถ่ายทำหนักพอสมควร
ใช่ครับผม
ทำไมดูเหมือนการถ่ายทำจะเร่งรัดขนาดนั้นนะ
มันไม่ได้เร่งเลยครับผมมันมันก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้วครับผมใช่ครับ
อืมแล้วสรุปว่ามีชื่อหนัง
location มันน้อย
ภาษาไทยหรือยังอะฮะ
เขายังไม่บอกเลยก็เป็น Heart Attack อยู่เหมือนเดิมครับตอนนี้ครับผม
อืม
ฮะ
ร่วมงานกับน้องใหม่เป็นไงบ้างครับพี่ซันนี่
เขาดีครับผมดีครับคือเขาเป็นนักแสดงที่เล่นเก่งอยู่แล้วครับแสดงเก่งอยู่แล้วแล้วก็วินัยดีอยู่แล้วครับ
ครับ อืมยังต้องมีปรับตัว
นิสัยดีด้วยน่ารักด้วยครับ
ยังต้องมีปรับไง
เข้าขากันได้ดีเลยไหมคะเล่น
อะไรนะครับผม
เข้าขากันได้ดี
ถ้าเตะบอลน่าจะเข้าขาได้ดีกว่านี้ครับผมล้อเล่นไม่รู้ผมก็ไม่รู้วิธีการที่เข้าขาคือไง
เขาคู่กันอะไรอย่างนี้
ดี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 ฮะคือปกติดูงานเขาแล้วรู้สึกว่าเออ ชอบชื่นชอบการการแสดงของเขาวิธีการแสดงของเขาแล้วนี่มาเล่นต่อหน้าเลยก็รู้สึกว่ารู้สึกว่าเขาเป็นคนเก่งครับผม
ถือว่าเป็นการพลิก คาแรก เปลี่ยน ทรงผมอะไรอย่างงี้ด้วย บทบาทมันจะแตกต่าง
อะไรนะเอาใหม่
เปลี่ยนทรงผม เปลี่ยนทรงผม อะไรอย่าง
ใช่
เปลี่ยน
งี้ด้วย
ใช่ครับผมอ๋อที่ผมเปลี่ยนทรงผมเหรอผม
บุคลิกเปลี่ยนอะไร
เออ
ไม่รู้ ครับ
บทบาท อย่างเงี้ย มันแตกต่างไปไหมครับ?
แตกต่างอยู่แล้วครับผมแตกต่างอยู่แล้วครับผมก็เป็น character ก็คือคนเราก็ไม่เหมือนกันนะ แค่นั้นเองครับผม
จะมาโกยเรตติง อย่างงี้ แบบว่าเป็นพระเอกพันล้านเลยไหมครับ
ไม่รู้เลยฮะ
สำหรับหนังเรื่องเออ
พันล้านเลยเหรอครับผมโห ต้องทำอเวนเจอร์ฮะอเวนเจอร์ยังไม่ถึงเลยผมว่า ครับ
สำหรับเราแบบว่าตั้งรับไหมครับ กับหนังที่จะออกมา อย่างงี้
ตั้งรับทำไมอะฮะ
หมายถึงว่าเตรียมตัวเป็นพระเอกอะไรอย่างงี้
คาดหวังอะไรอย่าง
ไม่ก็ไม่รู้ครับก็หวังว่าคนดูคือทุกครั้งก็ได้คาดหวังว่าอยากให้คนดูชอบแล้วไปดูกันเยอะๆแค่นั้นแหละครับไม่ได้คิดอะไรเพราะเรารู้สึกว่าเราทำงานที่เรารักเราก็เต็มที่แล้วก็ตั้งใจทำมันมากแล้วเนื้อเรื่องมันก็น่าน่าจะโอเคนะคนน่าจะชอบกันมาก
ไง อืม เห็น
ระหว่าง
ครับ
ระหว่างดราม่ากับอ่าตลกเรื่องนี้อันไหนหนักกว่ากัน
อืมมันเป็น มันไม่รู้ว่าเรียกว่าแนวไหนเลยครับผมมันเป็นหนังรัก เฉยๆอะครับ ผมอธิบายไม่ถูกก็เป็นหนังรักอะ
หนังรักโรแมนติกอะไรอย่างงี้
หนังรักเฉยๆอะ
เออ
ไม่รู้เป็นหนังรักนั่นแหละครับ
หลังจากนี้จะมีผลงานอื่นๆอะไร
ก็เดี๋ยวมีครับผมเดี๋ยวรอทีละทีละอันก่อนนะครับปล่อยออกมาทีละอัน
เห็นว่าถ่าย
เดี๋ยวบอกเดี๋ยวเขาด่าเอาครับ
เห็นว่าถ่ายทำใกล้จะเสร็จแล้ว มีกำหนดที่จะแบบลง
การ โล
ฉายครับผมฉายน่าจะกันกันยาใช่ไหม อ่าผู้จัดการผมมองหน้าผมนะ ผมทำไงดีอะครับก็ประมาณนั้นแหละครับประมาณเดี๋ยวเร็วๆนี้แหละครับ
กันยา
ครับแต่ไม่มีไม่ใช่การเร่งเพื่อจะให้มันเสร็จแล้วไม่มีครับเพราะวิธีการทำเป็นอย่างนี้อยู่แล้วครับผม
อย่างเมื่อกี้เห็นพี่ซันนี่บอกว่ารับทีละเรื่องคือเราไม่อยากทำงานแบบควบคู่กับหลายๆอย่างไปพร้อมกัน
เปล่า ไงฮะเราทำสิ่งที่เราอยากทำแล้วก็ชอบมันมากกว่าแล้วมันก็มาต่อกันเอง ครับเรื่องที่มันเป็นมันเป็น
เลือก
destiny ของมันเองครับ
อันต่อไปจะได้เห็นคือเป็นแนวไหนหรือเป็นซีรีส์เหมือนเดิมไหมหรือยังไง
อืมยังไม่รู้เลยครับว่าไหนมันจะอะไรมาก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวรอดูก่อน
จะมีโอกาสได้เห็นเป็นเล่นละครอะไรอย่างงี้ไหมคะพี่
ผมยังยังยังทำไม่เป็นครับไม่ถนัดครับก็เลยไม่รู้ว่ายังไง
ไม่มันแตกต่างเรากลัวหรืออะไรยังไง
ก็แตกต่างนะครับวิธีวิธีการแสดงหรือวิธีไปถึงผู้ชมเนี่ยก็แตกต่างกันอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยไม่แน่ใจว่าผมจะทำได้ดีหรือเปล่า
ตัวเราเองประหม่าตัวเอง
ไม่ได้ประมาทหรอกครับแต่รู้สึกว่าเราคงทำไม่ดีเท่าเท่าที่คนที่เขาทำอยู่แล้วทำได้ดีกว่าแค่นั้นเอง
ที่ผ่านมาเคยมีติดต่อมาไหม
มีครับมีตลอด
แต่ปฏิเสธ
ใช่ครับ ครับ
โอเค
กับงานพรีเซนเตอร์ล่ะครับติดต่อมาเยอะไหมปีนี้
ครับ ก็มีมีบ้างครับผม
มาแล้วเราแบบยังไม่ถนัดที่จะ
จะอะไรนะครับ
งานพรีเซนเตอร์อะครับ
ครับ
จะมีตัวไหนที่แบบติดต่อมาแล้วปฏิเสธ
อ่าอันนี้ต้องถามผู้จัดการผมที่ยืนสวยอยู่ตรงนี้นะครับผมครับ
ตัวไหนจะดูเราเลือกดูยังไง
ส่วนมากก็ก็จะมาก็จะมาเข้ามาหาเองอยู่แล้วครับก็มาดู
ตัวไหนเวลาเราเลือกรับเนี่ยเราต้องดูตรงไหนก่อน
ผมไม่รู้เป็น ส่วนมากจะเป็นถ้าผมจะเลือกแค่งานแสดงครับผมวิธีการคัดเลือกผมคือจะเป็นแสดงแค่นั้นเองส่วนหน้าที่อื่นเป็นของผู้จัดการ เนี่ยฮะยืนยิ้มอยู่เนี่ย โชว์ตูดได้ครับผม แต่ไม่โชว์นมโชว์ตูดได้ ครับ
ที่ผ่านมามีติดต่อมาให้โชว์ไหมคะ
ไอ้นะครับผม
มีติดต่อให้โชว์ไหม
ไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยแต่โชว์โชว์แก้มก้นได้แค่นั้นเอง
แสดงว่าเคยมีติดต่อมา
ถ้าถอดถอดเสื้อจะโป๊ไป
อ่า
ไม่เอา ครับ
โอเคนะโอเคครับ
ครับ
อินเตอร์นิดนึงนะ